ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสทาทาดีเซลนะครับสี่ประตู อ่า วันนี้ก็มาจาก ไม่แน่ใจนะว่าระยองหรือเปล่า ทะเบียนอุดรนะ อ่า เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการรถวิ่งไม่ออก มีเสียงเขกนะ รถวิ่งไม่ได้แล้วก็ไฟ engine โชว์นะ ไฟ check engine โชว์ เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูก่อนนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ อ่า ติดเครื่อง เร่งรอบได้อยู่ประมาณ สามพัน รอบแล้วไฟ engine เด้งนะ สามพัน รอบ อ่า แล้วก็ไฟไฟเด้งนะครับ เสียงดังประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาดูนะเป็นอะไร สอบวิ่ง test นะฮะ อ่ารถเหยียบได้แค่นี้นะฮะ แล้วก็วูบลงนะครับ รถไม่มีแรง อ่า ต้องยกคันเร่งนะ พอยกคันเร่งรถถึงไปได้นะครับ แล้วค่อยๆเลี้ยงไปได้ แล้วก็ไฟโชว์ ไฟแดงๆโชว์กระพริบกระพริบนะ รถไม่สามารถวิ่งได้นะ ไปได้เรื่อยๆ แค่ประมาณ สี่สิบ นะ มาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะ ระบบไฟช็อต ระบบแอร์นะ หนึ่งแล้วนะครับ ระบบน้ำมันมีปัญหา เผา อ่า แรงดันน้ำมันไม่ได้หมดเลยนะ ระบบแอร์นะ ลูกค้าต่อไว้นี่ แล้วก็แยกออกต่างหาก มาตรวจเช็ค mark ดูนะ mark ไม่ตรงนะครับ อ่า อันนี้ก็เข้าไม่ไม่ได้นะหวิดไปฟันหนึ่ง ปั๊มก็ไม่ตรงนะดู ห่างไปก็ปั๊มก็สองฟัน ประมาณนี้ ข้างล่างตอนนี้ล็อกตรงแล้ว mark เคลื่อนนะครับ แล้วก็สายพาน timing ดันออกมาแล้วนะครับเนี่ย ต้องปรับแต่งสายพานใหม่ หลังจากไล่ล็อกตั้ง mark ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็สายไฟตัดคืนเดิม ระบบแอร์นะฮะ มาสตาร์ทเครื่องดู อันนี้สายสายพานเข้าไปในร่องแล้วนะ ไม่ดันออกมาแล้วสตาร์ทเลย เสียงเคก ดูแรงดันน้ำมันนะ เกินรอบเดินเบา แรงดันน้ำมันปั๊มมีปัญหานะครับ ปั๊มแรงดันสูง เสียเนี่ย ดูนะ เกินนะ ปกติมันค่ารอบเดินเบาต้องอยู่ที่สองร้อยกว่านะ ไม่เกินสองร้อยเก้าสิบ อันนี้เป็นเป็นพันเลยนะเนี่ย ตรวจเช็คโค้ดนะ อ่าขึ้นกับ แรงดันปั๊มนะมีปัญหานั่นเองตรงกัน ลูกค้ามีมานะมีถอดมาไว้อยู่หลังรถ ก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่แทนนะครับ อ่าลองใส่ดูแล้วดูค่าค่าน้ำมันการฉีดน้ำมันเท่าไหร่ ปั๊มนะอันนี้ถอดออกมา เดี๋ยวจะยกอันนี้ขึ้นไป อ่าชัดๆเลย หลังจากเปลี่ยนปั๊มนะดู แรงดันก็เกินอยู่ดี เราลุ้นว่ากล่องเสียหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเอากล่องไปเทสดูก่อน ตอนนี้ปั๊ม เหมือนกันเลยสองไว เดี๋ยวถอดกล่องอันนี้นะถอดออกมาแล้วนะ เอาไปเทสกับคันอีกคันหนึ่งนะเทสกับคันนี้ เช็คกล่องว่ามีปัญหาไหม ถ้าเราเอากล่องดีไปใส่เลยถ้าเกิดระบบไฟมันช็อตมันจะพังใบหนึ่ง อ่า หลังจากถอดกล่องคันนู้นมาใส่คันนี้นะมาดูเครื่อง อาการเดียวกันเลย กล่องที่มีตำหนินี่นะ นั่นกล่องลูกค้าใส่อยู่นะ มีปัญหานะครับ โค้ดนะขึ้นเกี่ยวกับ เอ ซี ระบบแอร์นะต่อไว้ช็อตนะเดี๋ยวมาไล่ดูว่าระบบแอร์มันช็อตตรงไหนนะครับ อ่า ระบบแอร์มีปัญหานะครับคันนี้นะต่อระบบแอร์ไฟช็อตเข้ากล่องพังเรียบร้อย อ่ามาดูทำให้การฉีดน้ำมันเพี้ยนไปเลยนะ แต่พอมาใส่คันนี้น้ำมันต่ำเลย กล่องเสียนั่นเอง อ่าอันนี้กล่องของติดรถของคันนี้นะเดิมๆอ่า ดูถ้าเครื่องติดเดินนิ่งนะ อ่าอันนี้ ของคันเดของ ที่ถอดออกมาจากคันนี้ สี่ประตูสรุปกล่องเสียนะเดี๋ยวมาดูกันระบบไฟต้องรื้อตู้แอร์ดูนะไล่ระบบเดิม อ่าระบบแอร์นะที่แปลงมาอันนี้ต่อเข้าโทโมหางหนู แล้วก็ อันนี้แยกออกมา ต้องไล่ระบบความคืนเดิมนะ อ่าอันนี้ก็ ลูกค้าเดี๋ยวลูกค้ายังไม่สะดวกซ่อมนะ เพราะว่ามันต้องทำเยอะนะงบไม่พอ ก็เดี๋ยว ลูกค้าเอากลับไป ดูต่อนะ เบื้องต้นก็เช็คให้คร่าวๆประมาณนี้ตั้งลูกลงลูกลอกให้ใหม่แล้ว อ่าตามนี้นะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ